วันนี้เรามาอยู่กันที่บ้านสุภฤษบ้านหลังใหญ่ที่เป็นจุดเริ่มต้นของครอบครัว
พร้อมสร้างความสุขโดยบรรยากาศสบายๆ พื้นที่ใช้สอย 178 ตารางเมตร ทั้งยังได้มาตรฐานก่อสร้างและการออกแบบดี มีลมโฟลว์ อากาศถ่ายเทสะดวกทั่วทั้งบ้าน วงกบ UPVC ช่วยป้องกันเสียงรบกวน ชั้นล่างโปร่งโล่งสบาย ฟังก์ชันลงตัว มีมุมพักผ่อนกว้างขวาง ห้องครัวเป็นสัดส่วน สามารถ built-in เคาน์เตอร์และตู้เก็บของได้จัดเต็ม ห้องนอนชั้นล่าง ตอบโจทย์ แต่งเป็นห้องทำงาน ห้องอเนกประสงค์ได้ตามไลฟ์สไตล์เลย และมีมุมไฮไลท์ เป็นพื้นที่พักผ่อนชั้น 2 ที่กว้างมาก บรรยากาศดี จัดมุมนั่งเล่นดูหนัง มุมอ่านหนังสือ ทำคอนเทนต์คอนใจได้ลงตัวสุดๆ หรือจะกั้นสัดส่วนเป็นอีกหนึ่งห้องก็ยังได้ รวมถึงห้อง Master Bedroom จะมาพร้อม Bay Window space ใหม่ที่ดีต่อใจเหมือนเดิม เปิดรับแสงและวิวได้มากขึ้นด้วยกระจกเข้ามุม สามารถดีไซน์เป็นที่นั่งเล่นหรือมุมแต่งหน้าก็ได้สบาย และมี space ให้ Built-in Walk-in Closet ได้เต็มพื้นที่ พร้อมห้องน้ำในตัว และโถสุขภัณฑ์อัตโนมัติ นอกจากนี้อีก 2 ห้องนอนก็มีขนาดเหมาะสมใช้ชีวิตสะดวกสบาย และยังติดตั้ง Solar Rooftop และรองรับจุดติดตั้ง EV Charger มาให้ครบ
พร้อมมีสวนขนาดใหญ่กว่า 2 ไร่ และส่วนกลางครบครัน ทั้งฟิตเนส สโมสร และสระว่ายน้ำระบบน้ำแร่ ให้เราว่ายน้ำเล่นฟินๆ ดีต่อผิวและสุขภาพ
ทั้งยังอุ่นใจในการเข้าออกระบบ Visitor Management System พร้อมระบบอ่านป้ายทะเบียน สามารถเดินทางสะดวกบนทำเลศักยภาพใกล้ทางด่วนศรีสมาน ห่างถนน 345 เพียง 550 เมตร แล้วมาเริ่มต้นครอบครัวกันได้ที่ ศุภาลัย เลควิลล์ ศรีสมาน-ปทุมธานี โครงการบ้านหรูน่าอยู่ เริ่ม 6.99 ถึง 19 ล้านบาท